สวัสดีครับ วิถีชีวิตใหม่ New Normal ที่ต้องปฏิบัติดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง ครอบครัว และรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันครับ เมื่อโควิด-19 ระลอกใหม่มีผลกระทบกับสุขภาพของประชาชน และป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค แต่กิจวัตรประจำวันก็ต้องดำเนินตามปกติ แนวทางการปฏิบัติตนเพื่อรับผิดชอบต่อตัวเอง ครอบครัว และสังคมที่ต้องปฏิบัติร่วมกันดังนี้ครับ นักเรียนต้องอยู่บ้านเรียนหนังสือทางออนไลน์ และสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติ แม้กระทั่งการแข่งขันด้านวิชาการระดับนานาชาติตามภาพประกอบดังนี้ นอกจากอยู่บ้านเรียนหนังสือแบบออนไลน์แล้ว นักเรียนสามารถทำกิจกรรมแยกขยะพลาสติก เริ่มที่ตัวเรา ครอบครัว สู่สังคมได้เช่นกันครับ
พี่นาก็สมัครเป็นตัวแทนของหมู่บ้านไปแจก ใช่ใช่ค่ะ เอาขอเป็นโครงการนี้ก่อนได้ไหมคะ เออ เพราะว่าพี่ไม่มั่นใจว่าแต่ละบ้านเขาต้องการที่ถ้าพี่แจ้งมาทางเฟซบุ๊กของหมู่บ้านใช่ไหมคะที่
กรณีมีความจำเป็นต้องออกนอกบ้าน ต้องปฏิบัติตนตามขั้นตอนที่ถูกต้อง และข้อปฏิบัติที่ทางหน่วยงาน ร้านค้า ขอความร่วมมือมาดังนี้ ต้องแจ้งตัวตนเข้าใช้บริการในสถานที่ต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ ทั้งขาเข้าและขากลับทุกครั้ง หลังจากเรากลับมาจากข้างนอก สิ่งที่เราต้องทำเป็นอย่างแรกเลยคือการล้างมือครับ พอเราล้างมือเสร็จแล้ว ก็เช็ดมือนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะมาจัดการกับแมสที่ผมเพิ่งใช้ออกไปข้างนอกเมื่อตะกี้นี้นะครับ เราจะต้องจับหูแมสแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ เอาออกมาเสร็จปุ๊บ จับที่มุมครับ พยายามจับให้โดนด้านในน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีสารคัดหลั่งนะครับ เราก็จะพับตามแนวนอนแบบนี้นะครับ พับลง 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 สุดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็พับครึ่ง หลังจากนั้นก็จับหูสองข้างครับ มัดครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ หลวมๆก็พอครับ ได้แล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องใส่ถุงพลาสติกครับ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นถุงพลาสติกก็ได้นะครับ เราสามารถนำของที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย มาประดิษฐ์เป็นของสำหรับใส่ไอ้เต้าตัวหน้ากากที่เราใช้แล้วได้นะครับ อย่างผมก็ใช้เป็นแก้วพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วนะครับ ก็เปิดฝาใส่ครับ สามารถใส่ไปได้หลายอันเลยนะครับ ดูสิครับ เหลือพื้นที่อีกเยอะเลย เก็บนะครับ ไว้พอเต็มแล้วค่อยเอาไปทิ้งนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องอาบน้ำครับ พออาบน้ำเสร็จแล้ว ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วครับ ไปทำกิจกรรมต่างอื่นได้เลยครับ ขอบคุณครับ
นักเรียนสามารถเรียนหนังสือผ่านระบบออนไลน์ และทำกิจกรรมภายในบ้าน รวมถึงสามารถปฏิบัติตนตามขั้นตอนปฏิบัติ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติภัยและโรคระบาดโควิด-19 ต่อตัวเอง ครอบครัว และสังคมได้อย่างมีความสุขครับ